สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง วันนี้ก็สกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็อาจจะมาช้าหน่อย แต่ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกดู Monarch Legacy of Monsters ตอนที่ 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นตอนที่ผมเนี่ยมีส่วนที่ชอบกับส่วนที่แอบรู้สึกว่ามันยืดเกินไปจนเกือบเกือบจะน่าเบื่อเกือบเกือบจะรำคาญแล้วนะครับ เพราะพูดตอนนี้เป็นตอนที่ไม่มีสัตว์ประหลาดโผล่น้อยมาก ก็มีไอ้ตัวตุนนี่แหละที่ก็เป็นตัวร้ายหลักของตอนนี้นะครับ แล้วก็อดซิลล่าไม่โผล่เลยนะครับ คือ 3 ตอนที่ผ่านมาอย่างน้อยก็อดซิลล่าก็มาเป็น cameo สั้นๆ แต่น้อยมันก็โผล่มาใช่ไหม แต่ part นี้ไม่โผล่เลยแถมหนังอันนี้เน้นประเด็นตัวละครที่หลายคนน่าจะเห็นต้องกันว่าไม่น่าสนใจที่สุด นั่นคือกลุ่มของตัวละครปัจจุบันนี่แหละ เพราะดูจากคอมเมนต์หลายคนในคลิปผมรีวิวผ่านมาเนี่ยอะ part ของ Monarch Legacy Monster เนี่ยค่อนข้างทำออกมาดีกว่าของเวอร์ชันหนัง MonsterVerse นะครับ แต่ part คนที่น่าสนใจจริงเนี่ยคือส่วนของ flashback นะครับ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่าโดยตรงไง อย่างน้อยยุคอดีตเนี่ยก็มีอะไรน่าสนใจกว่าเนาะ แต่พอกลับมายุคปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนแบบไงครอบครัว พ่อหายตามหามีทหารรุ่นเก่าจากเหตุการณ์ในอดีตเนาะ และแต่ละคนนี่ก็แบบโอ้โหหน้า มันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่เหมือนแบบการแสดงออกตัวละครแต่ละคนเนี่ยมันเกือบๆจะน่ารำคาญนะครับ และตอนนี้มันยิ่งขยายหนักกว่าเดิมไง โดยเนี่ยตอนเนี้ยเราไม่เห็น flashback ของอดีตด้วยซ้ำอะเรียกว่าจะโฟกัสกับไอ้กลุ่มพวกนี้เลยนะครับ ทั้งตอนเลย โดย MVP จริงเนี่ยก็คงเป็นหมอนี่นะครับ ผมลืมชื่อ เคนทาโร่เคนทาโร่นะครับแล้วผมก็จำเขาได้มากกว่า2คนนี้กัน เอาเป็นว่าหนังเนี่ย ตอนเนี้ยมีส่วนที่เอ้ยงาน art กับฉาก transition ทำมาได้โอเคอยู่ แต่การเล่าเรื่องแอบเกือบๆจะน่ารำคาญเลยนะครับ เพราะมันต่อจากอะไรนะเหตุการณ์ครั้งก่อนที่ตัวตุ่นที่แม่งโผล่มานะครับ แล้วก็มีตัดกลับไปที่เหตุการณ์อะไรสักอย่างเหมือนองค์กร Monarch ที่ดูแล outpost กลางทะเลทรายเนี่ย เธอจับสัญญาณบางอย่างได้ว่าเกิดอะไรบางอย่างที่阿拉斯ก้าก็คือที่ตัวเอกอยู่นะครับ แล้วก็ตัดกลับมาปัจจุบันที่พวกพระเอกเนี่ยเผชิญหน้ากับตัวตุ่นนี่นะครับผมจำชื่อไม่ได้ พวกเขาก็ต้องหนีเอาตัวรอดท่ามกลาง阿拉斯ก้าที่โคตรจะหนาวนะครับ แล้วน้องเจ๊ผิวสีเราเนี่ยก็เหมือนบาดเจ็บไงตกลงไปครึ่งครึ่งตัวตกลงไปน้ำแข็งทำให้เกิดการ hypothermia และบวกกับอากาศที่แม่งก็หนาวอยู่แล้วนะครับทำให้ทั้งสี่คนเนี่ยก็ต้องออกไปจากที่ให้ได้ และก็เป็นฉากเยาะดีว่าทำไมเนี่ยเราจะว่าทั้งเกือบทั้งตอนเนี่ยอย่างนี้คือจะบ่นตลอดเวลานะครับ เข้าใจได้แหละว่าเธอตกน้ำแข็งแล้วแบบคือแบบกูเป็นคนธรรมดาแล้วต้องมาเกี่ยวข้องที่อะไรกับพวกไททันเนี่ยเนาะเข้าใจได้ แต่มุมมองคนดูก็เกือบจะน่ารำคาญแล้วเนาะเพราะเป็นคนเดียวที่บ่นทั้งตอนอ่ะเนาะแล้วเราก็เห็น flashback ว่าอ่ะตัวเคนทาโร่เนี่ยเมื่อก่อนเหมือนเขาทำงานเกี่ยวกับงาน art งานศิลป์งานแสดงโชว์อะไรสักอย่างนะครับในนี้มีรูปไหม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตัวเคนทาโร่เนี่ยเจอตัวน้องคนนี้ไงแล้วเกิดเหมือนปิ๊งกันคบกันอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งปัญหาของตอนนี้คืออะไร เอารูปนี้กันน่าจะ มาจากคนละตอนแต่ไม่รูปคู่สองคนนี้นะครับ เอาเป็นว่าเหมือนแบบต่างคนต่างมีปัญหากันเองแหละ แต่สิ่งที่ผมตึงหงิดกับตอนนี้คือผมเชื่อว่าเขาน่าจะเฉลยตอนหลังละมั้งหรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจุบันสองนี้เหมือนจะเลิกกันแล้วใช่ไหมแต่ก็ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีก แต่เราจะเห็น flashback ว่าทั้งสองคนก็รักกันดีไงคือแบบมันก็ดูแบบอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ไม่มีการทะเลาะกันอะไรกันเนาะเพราะเพิ่งคบกันครั้งแรกๆนะครับ แต่พอตัดมาปัจจุบันเนี่ยเจ๊คนนี้คือบ่นตลอดเวลาไงมันทำให้เหมือนมุมมองคนดูอะเคนทาโร่ไม่ทำอะไรผิดไงเพราะเขายังไม่โชว์ด้านมืดหรือว่าด้านไม่ดีของเขาเลยไง น้อยก็คือแบบให้สายเห็นว่าเคนทาโร่เนี่ยมีด้านแบบไม่ดีบ้างหรือแบบมีอะไรบ้างเราจะรู้สึกว่าสองคนนี้ทำไมทะเลาะกันทำไมสองคนนี้ถึงไม่ถูกกันทำไมตัวเจ๊ถึงบ่นนะครับ แต่ทั้งตอนเราก็เห็นว่าโทเคนทาโร่น่าสงสารมากแบบ อยากโชว์งานศิลปะเพื่อให้พ่อภูมิใจอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็มีเจ๊คนนี้เข้ามาในชีวิต คือทำให้เราเนี่ยเห็นใจเคนทาโร่มากขึ้นแล้วเราก็ยิ่งหมั่นไส้คนนี้มากกว่าเดิมในยุคปัจจุบันนะเนาะ แล้วสิ่งที่แย่และก็สิ่งที่ถือว่าเป็นโคตร cliché ของหนังเนี่ยเอาชีวิตรอดก็คือต้องแยกกัน ตอนผมดูครั้งแรกนี่คือแบบฮะมึงยังไม่หมดมุกนี้อีกเหรอ เพราะแบบตอนเขาเดินทางมาเนี่ยตัวเคอร์เซลบอกว่าเอ้ยเราจะไปบริเวณเหมือนชายหาดอะไรสักอย่างนะครับเขายังพอจำทางได้ แต่เคนทาโร่บอกว่าเอ้ย ตอนนั่งเครื่องบินมาผมเห็นเหมือนเป็นโดมอะไรสักอย่างอยู่แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อโดยเฉพาะยายนี่นะครับที่แบบโอ้นายจะมาจินตนาการเกินไปแล้วเนี่ยมันทำให้เรายิ่งหมั่นไส้เธอกว่าเดิมไง คือแบบเคนทาโร่ทำอะไรผิดอ่ะผมอยากรู้จุดนี้มากไง คือผมคิดว่าเขาอาจจะเฉลยทีหลังละมั้งนะแต่พอมันไม่เฉลยตอนนี้เนี่ยมันทำให้เหมือนคนดูผมเนี่ยรู้สึกรำคาญเธอนะครับ มันทำให้เคนทาโร่เนี่ยมาอยู่น่าสงสารขึ้นไง สุดท้ายเคนทาโร่ก็บอกว่าเอ้ยงั้นแยกกันนะครับคือแบบ พวกเนี้ยมันวัยรุ่นผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ต้นๆแหละแต่ มึงแยกกันท่ามกลาง阿拉斯ก้าที่มีตัวไททันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วเคนทาโร่จะเดินไปคนเดียวคือแบบโอ้โหพล็อต cliché แบบนี้ก็ยังไม่หมดอีกเนาะ โดยสาวคนเนี้ยไปเจอแสงเหมือนเป็นแสงคู่ขึ้นมาจากดินไงเกือบจะคล้ายๆออโรราเนาะพวกเขาจะไปตามแสงนั้นนะครับส่วนเคนทาโร่เนี่ยก็ไปตามสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาเห็น และระหว่างทางเคนทาโร่ก็แบบเหมือนเกิดการ เวลาหนาวจัดเนาะ hallucination นะครับเริ่มเห็นภาพหลอนไอฉากภาพหลอนเนี่ยยอมรับว่าเขาทำสร้างสรรค์ดีนะครับจุดนี้ผมค่อนข้างชอบไงมันแสดงเห็นปมของตัวเคนทาโร่ได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยคือจุดพักคนดีๆก็ทำดีเว้ยแต่จุดที่แบบ เขาไม่ขยายชัดเจนไงมันทำให้เราแบบคิดดีกับตัวละครนึงแต่ตัวละครนึงเรากลับรู้สึกรำคาญนะครับ อย่างตอนอะไรไอ้สามหน่อเจ้าเดิมเนี่ย หรือบอกไปขอตัดกลับไปในกลุ่มของ Monarch บ้างเอาเป็นว่าถ้าองค์กรเนี่ยรับรู้ถึง ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเรียกว่า阿拉斯ก้ามีอะไรบางอย่างนะครับแล้วคนนี้ก็เสนอไงอุ้ย ไอตัวละครรีชอลเนี่ยเคอร์เซลเนี่ยรู้อะไรบางอย่างนะครับเราต้องซีเรียสกับเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าแบบ มาแสดงว่าอะ Monarch อาจจะเป็นกลุ่มดูจากที่เห็นใน Monarch นะดูเบลกรดูสีดำมากแต่คนเนี้ย มันจะเห็นว่าเอ้ยที่เรามาทำงานเนี่ยเพื่ออยากจะรับมือเหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเพื่อให้ไม่ให้มีคนตายเพิ่มอีกอ่ะเราเริ่มเห็นด้านดีของคนของ Monarch มากขึ้นนะครับ เพราะผมก็เชื่อแต่แรกว่าคนเนี้ยเขาไม่ใช่คนมีดีหรอกเพียงแค่เหมือนเป็นไอ้เนิร์ดคนหนึ่งที่อยู่กับ Monarch แล้วเหมือนคุยกับใครไม่ค่อยเก่งอ่ะ <laughs> ง่ายๆและ3วันที่สุดท้ายก็ปรากฏว่าเอ้ย ไอ้ลำแสงที่ว่าดันเป็นทางเดียวกับไอ้แคมป์เดิมที่ตัวไททันโจมตีครั้งแรกและที่พ่อของนางเอกอยู่นะครับสุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิมไงเพราะเขาไม่มีทางเลือกแล้วต้องก่อกองไฟนะครับ แล้วเจคนนี้ก็เหมือนเตรียมจะตายรอแล้วคืออ่ะ ตอนแรกเราเกือบจะรู้สึกดีกับเธอแล้ว รู้สึกว่ามันอาจจะให้แบบหนังปูไปจิ้นยูริกับคู่นี้แทนเนี่ยประมาณแบบมันเลิกกับไอ้เคนทาโร่แล้วสองเนี่ยเริ่มดูสนิทกันมากขึ้นนะครับเพราะมันดูเหมือนคู่กันมากเลยสองเนี่ยอย่างอะไรเธอบอกกับตัวเจ๊คนนี้ว่าผมลืมชื่ออ่ะ เฮ้ยถ้าเกิดฉันไม่รอดอ่ะให้รีบหนีไปซะทิ้งไอ้นี่ด้วยเอารอดให้ได้อย่างน้อยคนเดียวก็ต้องรอดให้ได้อะไรแบบนั้นนะครับคือแบบแรกๆก็เกือบจะพูดดีนะแต่ก็บอกให้ทิ้งเคอร์เซลที่เข้าใจว่าเขาพาคนนี้มายุ่งกับเรื่องวุ่นวายเนาะพาหรือว่าคนนี้มาหาเคอร์เซลเองนะแต่นึกออกไหมแบบกำลังจะพูดดีอยู่แต่บอกให้ทิ้งตัวเคอร์เซลไปด้วย <laughs> คือแบบ เราจะรู้สึกดีกับเธอยังไงเข้าใจว่าเธอเป็นห่วงเจ๊อยากให้เธอรอดคนเดียวไงแต่น้อยพูดให้ดีหน่อยก็ได้บอกว่า <laughs> คือเมื่อเทียบกับอื่นแล้วเคอร์เซลเป็นคนที่น่าจะรับมือกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างรอบตัวได้ดีที่สุดไงโลกที่มีไททันเนาะแต่ก็บอกให้ทิ้งไอ้หมอนี่ไปนะครับ และเคอร์เซลก็ได้รู้ว่าอ่ะไอตัวไคจูตุ่นเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจโจมตีพวกเขาตั้งแต่แรกแต่มันดูดความร้อนมันเป็นความสามารถของมันเองนะครับ แล้วปรากฏว่าไอ้ไฟที่พวกเขาจุดเนี่ยมันก็ล่อมันพวกมาไงเคอร์เซลก็ได้หาวิธีจะล่อมันให้แบบดูดไฟเยอะแล้วพวกเขาจะหนีไปนะครับ ส่วนด้านเคนทาโร่เนี่ยเขาก็เจอจริงๆนะเขาเกือบตายแล้วก็งงว่าเขารอดมาได้ตั้งนานนะครับ เขาก็เห็นภาพหลอนซ้อนไงว่าเขาจะเจอเหมือนเป็นฐานเล็กๆตั้งอยู่นะครับแต่พ่อเขาอยู่ที่นั่นมันมีกิมมิคที่พ่อเขาเนี่ยชอบเหลาดินสอนะครับแล้วเขาเจอเศษดินสออยู่ แล้วปรากฏว่าในแคมป์ร้างๆเนี่ยไอเหมือนสัญญาณวิทยุมันยังทำงานอยู่นะครับและฉากก็ตัดกับที่ตอนเคอร์เซลเนี่ยวางแผนอาจจะจุดไฟล่อนี้ขึ้นมานะครับ แล้วปรากฏว่าไอเนี่ยมันมาเร็วไปหน่อยไง แต่สุดท้ายเคอร์เซลครับก็สามารถจุดไฟได้สำเร็จและก็เป็นจังหวะที่เฮลิคอปเตอร์โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ทั้ง3คนก็รีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วปรากฏว่าเคนทาโร่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ ปรากฏว่าเคนทาโร่ MVP จริงๆนะครับเพราะเขาเนี่ยคิดถูกไงที่ติดต่อขอความช่วยเหลือไปเฮลิคอปเตอร์ก็มาช่วยได้ทันนะครับ แล้วเราก็เห็นตัว น้องสาวพี่สาวต่างแม่เนี่ยก็ขอบคุณนะครับรู้สึกว่าเจ๊ผิวสีจะไม่ได้ขอบคุณเคนทาโร่เลยมั้งคือมันน่าจะขอบคุณแหละแต่ดูเหมือนแบบยังไงอะ เพราะฉากมันจบที่แบบอะไรสองสาวจับมือกันนะครับเคนทาโร่มัน MVP ไม่ใช่เขาอุตส่าห์ช่วยพวกเขาออกมานะแต่คือแบบ ยังไงเคนทาโร่ก็มองสองสาวจับมือกันและเคนทาโร่ก็ทำหน้าเหมือนลำบากใจนิดหน่อยนะครับคือน่าสงสารเนี่ย เรียกว่าเราเห็นใจหมอนี่ขึ้นมาและทำให้เรายิ่งรำคาญเจ๊คนนี้ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ โคตรน่าสงสารเคนทาโร่อะและฉากก็จบแล้วตอนก็จบลงที่ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลงจอดที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็เจอกับ Monarch เจ้าเดิม2คนนะครับแล้วก็จบลง ไอฉากนี้ก็ได้เป็นตอนต่อเนาะเหมือนตอนสอบสวนนะครับ ก็เรียกว่าตอนเนี้ยเป็นตอนที่ part คนก็มีส่วนทำไม่ดีกับ part คนที่เขาเล่าไม่เคลียร์เท่าไหร่จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกรำคาญตัวละครขึ้นมานะครับ เพราะที่บอกแหละเคนทาโร่เขาปูตอนนี้มาดูน่าสงสารมากดูเหมือนเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเป็นพิเศษอะ แล้วมาทำให้การเลิกกันของสองคนนี้กับการที่ตัวน้องผิวสีเนี่ยเหมือนวีนโวยวายตลอดเวลาเนี่ยมายิ่งน่ารำคาญหนักกว่าเดิมการที่เธอปฏิบัติต่อตัวเคนทาโร่แบบดูแย่แย่มาทั้ง3ตอนที่ผ่านมานะครับ หรือเกิดทำให้เราเนี่ยอยากเข้าใจตัวเธอมากขึ้นเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะเล่าด้านมืดของเคนทาโร่บ้างให้เรารู้สึกว่าหมอเนี่ยก็แบบอุ๊ยทำบางอย่างทำให้ตัวเจเนี่ยเหมือนไม่ให้อภัยเคนทาโร่หรือว่าทำอะไรสักอย่างนะครับ นอกจากที่จะถูกล่ากมาเอี่ยวกับเรื่องสัตว์ประหลาดเนี่ยเนาะซึ่งส่วนที่พอเห็นใจเธอมีอย่างเยอะคือเธอไม่ได้เกี่ยวกับไคจูเลยไงอ่ะ ไอตัวเคนทาโร่กับคนนี้คือเป็นลูกของด็อกเตอร์ที่หายตัวไปเกี่ยวข้องกับ Monarch รีชอก็เป็นคน Monarch ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องเห็นใจเธอมีเพียงอย่างเดียวไงคือเธอเป็นคนนอก 100%เลยคือไม่ได้เอี่ยวอะไรเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะหลังจากเนี้ยหวังว่าเขาทำให้ตัวละครเธอเนี่ยดูน่าเห็นใจมากกว่านี้หรือว่าแบบเข้าใจสิ่งเธอเจอมากกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเธอทำตัวแบบวีนน่ารำคาญตลอดเวลา ส่วนเรื่องที่เปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นคู่ยูรินี่ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเล่า work มันก็ work ผมไม่ได้ว่ามันจะ work หรือไม่ work ยังไงนะครับซึ่งตอนนี้มัน work ไหมมันก็ยังไม่ได้คบอะไรกันมันแค่จับมือแบบฉันเพื่อนรอดชีวิตมาด้วยกันนะครับมันยังไม่ถึงขั้นนั้นมันยังไม่ดูบังคับอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่น้อยก็แบบให้พื้นที่เคนทาโร่บ้างให้เขาแบบแบบ เขาน่าสงสารนะงงไหม คือตั้ง4ตอนที่ผ่านมาตัวละครที่ดูน่าสงสารสุดคือตัวเคนทาโร่อะ ก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับตอนนี้บ้างมีส่วนที่ชอบไหมส่วนน่ารำคาญเหมือนผมไหม แล้วคิดยังไงกับตัวละครเคนทาโร่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ